วิชาการใช้พลังงานไฟฟ้าในชีวิตประจำวัน 2 เรื่องอุปกรณ์ไฟฟ้า สกร.ตำบลโคกขาม ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ศูนย์การศึกษาอำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาคร ภูมิใจนำเสนอ อาจารย์เกษริน ยโนด คณะผู้จัดทำ นางสาว Preeyaporn Tanatyachaipat รหัสนักศึกษา 6612002524 หาข้อมูลและออกแบบ นางสาวชยานันท์ ฟักเมธ รหัสนักศึกษา 6612002065 ตัดต่อและบรรยาย นางสาวส้มโอ ขาวสะอาด รหัสนักศึกษา 6512001092 ตัดต่อและบรรยาย แบบทดสอบก่อนเรียน 10 ข้อ ข้อที่ 1 ไฟฟ้าที่ใช้ในครัวเรือนของประเทศไทยไฟฟ้าเป็นกระแสสลับที่มีความต่างศักย์เท่าใด 1. 50 โวลต์ 2. 110 โวลต์ 3. 200 โวลต์ 4. 220 โวลต์ ข้อที่ 2 วงจรไฟฟ้าภายในครัวเรือนเป็นการต่อวงจรไฟฟ้าแบบใด 1. แบบผสม 2. แบบรวม 3. แบบขนาน 4. แบบอนุกรม ข้อที่ 3 ข้อใดเป็นประโยชน์ของสายดิน 1. ป้องกันไม่ให้ถูกไฟฟ้าดูด 2. ทำให้วงจรปิดมีกระแสไฟฟ้าไหล 3. จ่ายกระแสไฟฟ้าไปยังเครื่องใช้ไฟฟ้า 4. ควบคุมการจ่ายพลังงานไฟฟ้าในครัวเรือน ข้อที่ 4 ภาพใดคือการต่อวงจรไฟฟ้าแบบขนานกไก่ ขไข่ คควาย ข้อที่ 5 ข้อใดเป็นการกดสวิตช์เปิดไฟ 1. การทำให้วงจรปิดมีกระแสไฟฟ้าไหล 2. การทำให้วงจรเปิดมีกระแสไฟฟ้าไหล 3. การทำให้วงจรปิดมีกระแสไฟฟ้าไม่ไหล 4. การทำให้วงจรเปิดไม่มีกระแสไฟฟ้าไหล ข้อที่ 6 สายไฟฟ้าหลักของวงจรไฟฟ้าในครัวเรือน มีสายอะไรบ้างกไก่สายไฟสายล่อฟ้า ขไข่สายไฟสายนิวทรัล คควายสายไฟสายนิวทรัลสายดิน งองูสายไฟสายนิวทรัลสายดินสายล่อฟ้า ข้อที่ 7 เครื่องใช้ไฟฟ้าใดที่ต้องต่อสายดินเพื่อความปลอดภัย 1. เครื่องทำน้ำอุ่นไฟฟ้า 2. กระติกน้ำร้อนไฟฟ้า 3. เตารีดไฟฟ้า 4. พัดลม ข้อที่ 8 คุณสมบัติที่ดีของฟิวส์ควรมีลักษณะเป็นอย่างไร 1. ยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านเป็นช่วงๆ 2. ยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านค่อยเป็นค่อยไป 3. ยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านได้ตลอดโดยไม่เกินกระแสไฟฟ้าที่ฟิวส์กำหนด 4. ถูกทุกข้อ
ข้อที่ 9 เบรกเกอร์มีหน้าที่อะไร 1. เป็นชนวนป้องกันไฟฟ้าเกิน 2. ต่อวงจรให้มีกระแสไฟฟ้าไหล 3. เป็นอุปกรณ์เปิดปิดวงจรไฟฟ้า 4. เป็นอุปกรณ์ตัดต่อวงจรอัตโนมัติเมื่อมีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านเกินค่าที่กำหนด ข้อที่ 10 ในบ้านมีเครื่องใช้ไฟฟ้าดังนี้ ตู้เย็นโทรทัศน์เครื่องทำน้ำอุ่นเครื่องซักผ้า และถ้าเครื่องซักผ้าช็อตเนื่องจากกระแสไฟฟ้าลัดวงจรเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เหลือจะเป็นอย่างไร 1. เครื่องใช้ไฟฟ้าทุกเครื่องทำงานไม่ได้ 2. เครื่องทำน้ำอุ่นยังทำงานตู้เย็นโทรทัศน์ทำงานไม่ได้ 3. ตู้เย็นยังทำงาน โทรทัศน์และเครื่องทำน้ำอุ่นไม่ทำงาน 4. เครื่องใช้ไฟฟ้าที่เหลือทุกเครื่องทำงานได้ยกเว้นเครื่องซักผ้า ที่ 1 อุปกรณ์ไฟฟ้า อุปกรณ์ไฟฟ้าที่ใช้ในวงจรไฟฟ้ามีหลายชนิด แต่ละชนิดมีหน้าที่และความสำคัญที่แตกต่างกันออกไปได้แก่ 1. สายไฟ สายไฟเป็นอุปกรณ์สำคัญที่ส่งกระแสไฟฟ้าจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่ง โดยกระแสไฟฟ้าจะผ่านไปตามสายไฟจนถึงเครื่องใช้ไฟฟ้า สายไฟทำด้วยสารที่มีคุณสมบัติเป็นตัวนำไฟฟ้า ยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านได้ดี เช่น ทองแดงเป็นต้น โดยจะถูกหุ้มด้วยชนวนไฟฟ้าเพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้ไฟฟ้า สายไฟที่ใช้ตามบ้านเรือนแสดงดังตาราง ชนิดของสายไฟ พิกัดแรงดันและลักษณะการติดตั้ง VAF สายแข็งพิกัดแรงดัน 300 โวลต์ การติดตั้งเดินสายไฟลอยตามบ้าน VAFG หรือ VAF แบบมีกาว พิกัดแรงดัน 300 โวลต์ การติดตั้งเดินปลั๊กลอยแบบมีสายกาวเดินซ่อนในผนัง พิกัดแรงดัน 750 โวลต์ การติดตั้งต่อเข้าเครื่องอุปกรณ์ไฟฟ้าหรือเครื่องใช้ไฟฟ้า VFF สายอ่อน พิกัดแรงดัน 300 โวลต์ การติดตั้งเครื่องใช้ไฟฟ้าตามบ้าน ปลั๊กพ่วงชนิดทำเองในบ้าน VCT สายอ่อน พิกัดแรงดัน 750 โวลต์ การติดตั้งสายชนวน 2 ชั้นเดินคอนโทรล ปลั๊กพ่วงใช้กลางแจ้งได้ VSF สายอ่อน พิกัดแรงดัน 300 โวลต์ การติดตั้งเดินลอยหรือตู้คอนโทรล THW สายแข็งอ่อน พิกัดแรงดัน 750 โวลต์ การติดตั้งเดินสายไฟฝังท่อและตู้คอนโทรลโรงงาน 2. ฟิวส์ ฟิวส์เป็นอุปกรณ์ป้องกันกระแสไฟฟ้าไหลเกินจนเกิดอันตรายต่อเครื่องใช้ไฟฟ้า ถ้ามีกระแสไฟฟ้าไหลเกิน ฟิวส์จะหลอมละลายจนขาด ทำให้ตัดวงจรไฟฟ้าในครัวเรือนโดยอัตโนมัติ ฟิวส์ทำด้วยโลหะผสมระหว่างตะกั่วกับดีบุก มีจุดหลอมเหลวต่ำและมีรูปร่างแตกต่างกันไป ตามวัตถุประสงค์ของการใช้งาน แสดงดังตาราง ฟิวส์แผ่นหรือฟิวส์ก้ามปูมีลักษณะเป็นแผ่นโลหะผสม ที่ปลายทั้งสองข้างมีข้อเกี่ยวทำด้วยทองแดง นิยมใช้กับอาคารขนาดใหญ่ เช่น โรงเรียน โรงงานต่างๆ ฟิวส์กระเบื้องมีลักษณะเป็นเส้นฟิวส์อยู่ภายในกระปุกกระเบื้องที่เป็นชนวน นิยมติดตั้งไว้ที่แผงควบคุมไฟฟ้าของอาคารบ้านเรือน ฟิวส์หลอด เป็นฟิวส์ขนาดเล็กๆ บรรจุอยู่ในหลอดแก้วเล็ก นิยมใช้มากในเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ เช่น วิทยุโทรทัศน์ ปลั๊กพ่วง เต้ารับไฟฟ้า เป็นต้น ฟิวส์เส้นมีลักษณะเป็นเส้นลวด นิยมใช้กับสะพานไฟในอาคารบ้านเรือน
3. อุปกรณ์ตัดตอนหรือเบรกเกอร์ เบรกเกอร์คืออุปกรณ์ตัดต่อวงจรโดยอัตโนมัติ เมื่อมีกระแสไฟฟ้าไหลเกินค่าที่กำหนด ปุ่มหรือคันโยกที่เบรกเกอร์จะดีดมาอยู่ในตำแหน่งตัดวงจรอย่างอัตโนมัติ โดยอาศัยหลักการทำงานของแม่เหล็กไฟฟ้า เบรกเกอร์มีจำนวนตามท้องตลาดหลายแบบ และมีหลายขนาดดังภาพ 4. สวิตช์ สวิตช์เป็นอุปกรณ์ปิดหรือเปิดวงจรไฟฟ้า เพื่อควบคุมการจ่ายกระแสไฟฟ้าให้กับเครื่องใช้ไฟฟ้า แบ่งออกเป็น 2 ประเภทประกอบด้วยสวิตช์ทางเดียวและสวิตช์2ทาง ชนิดของสวิตช์ การใช้งาน สวิตช์ทางเดียวสามารถโยกปิดหรือเปิดวงจรไฟฟ้าได้เพียงทางเดียว เช่น วงจรของหลอดไฟฟ้าหลอดใดหลอดหนึ่งเป็นต้น สวิตช์2ทางเป็นการติดตั้งสวิตช์2จุดเพื่อให้สามารถปิดหรือเปิดวงจรไฟฟ้าได้2จุด เช่น สวิตช์ไฟที่บันไดที่สามารถเปิดปิด ได้ทั้งอยู่ชั้นบนและอยู่ชั้นล่าง ทำให้สะดวกในการใช้งาน ควรรู้เกี่ยวกับสวิตช์ 1. ไม่ควรใช้สวิตช์อันเดียวควบคุมเครื่องใช้ไฟฟ้าหลายชิ้นให้ทำงานพร้อมกัน เพราะกระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านสวิตช์มากเกินไปจะทำให้จุดสัมผัสเกิดความร้อนสูง อาจทำให้สวิตช์ไหม้และเป็นอันตรายได้ 2. ไม่ควรใช้สวิตช์ควบคุมเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านสูง เช่น เครื่องปรับอากาศ เป็นต้นควรใช้เบรกเกอร์เพราะสามารถทนกระแสไฟฟ้าได้สูงกว่า
5. สะพานไฟ สะพานไฟหรือคัตเอาต์เป็นอุปกรณ์สำหรับตัดต่อวงจรไฟฟ้าทั้งหมดภายในครัวเรือน ประกอบด้วยฐานหรือคันโยกที่มีลักษณะเป็นขาโลหะสองขา
มีที่จับเป็นชนวนเมื่อสับคันโยกขึ้นกระแสไฟฟ้าจะไหลเข้าสู่วงจรไฟฟ้าในครัวเรือน และเมื่อสับคันโยกลงกระแสไฟฟ้าจะหยุดลงซึ่งเป็นการตัดวงจร ข้อควรรู้เกี่ยวกับสะพานไฟ 1. สะพานไฟช่วยให้เกิดความสะดวกและปลอดภัยในการซ่อมแซมหรือติดตั้งอุปกรณ์ไฟฟ้า 2. ในการสับคันโยกจะต้องให้แนบสนิทกับที่รองรับ 6. เครื่องตัดไฟรั่ว เครื่องตัดไฟรั่วเป็นอุปกรณ์เสริมความปลอดภัยอีกชั้นหนึ่ง ที่สามารถตัดวงจรไฟฟ้ากรณีเกิดไฟรั่ว โดยกำหนดความไวของการตัดวงจรไฟฟ้าตามปริมาณกระแสไฟฟ้าที่รั่วลงดิน เพื่อให้มีการตัดไฟรั่วก่อนที่จะเป็นอันตรายกับระบบไฟฟ้า 7. เตารับและเตาเสียบ เตารับและเตาเสียบเป็นอุปกรณ์ที่ใช้เชื่อมต่อวงจรไฟฟ้าทำให้กระแสไฟฟ้าไหลเข้าสู่อุปกรณ์และเครื่องใช้ไฟฟ้า 1. เตารับหรือปลั๊กตัวเมีย คืออุปกรณ์ที่เชื่อมต่อกับวงจรไฟฟ้าในครัวเรือน เช่น เตารับที่ติดตั้งบนผนังบ้านหรืออาคารเป็นต้น เพื่อรองรับการต่อกับเตาเสียบของเครื่องใช้ไฟฟ้า 2. เตาเสียบหรือปลั๊กตัวผู้ คืออุปกรณ์ส่วนที่ติดอยู่กับปลายสายไฟของเครื่องใช้ไฟฟ้า เตาเสียบที่ใช้กันอยู่มี 2 แบบคือ 1. เตาเสียบ 2 ขา ใช้กับเตารับที่มี 2 ช่อง 2. เตาเสียบ 3 ขาใช้กับเตารับที่มี 3 ช่อง โดยขากลางจะต่อกับสายดิน ข้อควรรู้เกี่ยวกับเตารับและเตาเสียบ 1. การใช้งานควรเสียบเตาเสียบให้แน่นสนิทกับเตารับ และไม่ใช้เตาเสียบหลายอันกับเตารับอันเดียว เพราะเตารับอาจร้อนจนลุกไหม้ได้ 2. เมื่อจะถอดปลั๊กออกควรจับที่เตาเสียบ ไม่ควรดึงที่สายไฟเพราะจะทำให้สายหลุด และเกิดไฟฟ้าลัดวงจรได้ แบบทดสอบหลังเรียน 10 ข้อ ข้อที่ 1 อุปกรณ์ที่เป็นหัวเสียบจากเครื่องใช้ไฟฟ้าคืออะไรกอไก่ปลั๊กตัวผู้ ขอไข่เต้ารับ คอควายสายไฟ งองูสวิตช์ 2. อุปกรณ์ใดที่ทำหน้าที่เปิดปิดการทำงานของเครื่องใช้ไฟฟ้ากอไก่ปลั๊กตัวผู้ ขอไข่เต้ารับ คอควายสายไฟ งองูสวิตช์ ข้อที่ 3 ข้อใดของการต้มน้ำไฟฟ้าที่มีเครื่องตัดไฟอัตโนมัติคืออะไรกอไก่ช่วยประหยัดไฟฟ้า ขอไข่ช่วยให้น้ำร้อนตลอดเวลา คอควายช่วยให้น้ำเดือด100 องศาเซลเซียส งองูช่วยป้องกันอัคคีภัย ข้อที่ 4 วัสดุใดที่ไม่ควรใช้ในการคล้องผูกถูกไฟฟ้าดูดกอไก่ลวด ขอไข่ผ้าแห้ง คอควายเชือก งองูเข็มขัดหนัง ข้อที่ 5 ถ้าสายไฟชำรุดนักเรียนควรทำอย่างไรกอไก่ใช้สกอตเทปมาพันไว้ ขอไข่ให้ช่างไฟฟ้ามาซ่อมแซม คอควายตัดสายไฟส่วนที่ชำรุดทิ้ง งองูนำผ้ามาหุ้มไว้ ข้อที่ 6 เตารับเดี่ยวหลายปลั๊กมักเกิดภัย คำว่าภัยหมายถึงข้อใด กอไก่ไฟไหม้ ขอไข่ไฟฟ้ารั่ว คอควายไฟฟ้าดูด งองูเสียค่าไฟมาก ข้อที่ 7 ตัวเปียกหรือยืนอยู่ในที่ชื้นแฉะ อย่าแตะเครื่องใช้ไฟฟ้า จากข้อความเป็นเพราะเหตุใด กอไก่อาจถูกไฟฟ้าดูด ขอไข่ทำให้สวิตช์ไม่ทำงาน คอควายทำให้วงจรไฟฟ้าชำรุด งองูทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าชำรุด ข้อที่ 8 จากข้อความในข้อที่ 7 ใครไม่ปฏิบัติตาม กอไก่นิดพรมน้ำที่เสื้อก่อนนำไปรีด ขอไข่นุชเปิดน้ำใส่เครื่องซักผ้าที่เสียบปลั๊ก คอควายนุ่นถอดปลั๊กโทรทัศน์เมื่อเลิกดู งองูน้อยใช้ไดร์เป่าผมขณะตัวเปียก ข้อที่ 9 ไม่ควรใช้เครื่องตัดหญ้าไฟฟ้าตัดหญ้าในเวลาใด กอไก่ตอนเช้าที่อากาศเย็น ขอไข่ตอนบ่ายที่อากาศร้อน คอควายหลังฝนตกใหม่ๆ งองูตอนเย็นใกล้ค่ำ ข้อที่ 10 อันตรายที่เกิดจากการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าชนิดใดต่างจากข้ออื่น กอไก่สว่านไฟฟ้า ขอไข่เครื่องปั่นน้ำผลไม้ คอควายเครื่องตัดหญ้า งองูเตาไฟฟ้า เฉลยแบบทดสอบก่อนเรียน 10 ข้อ ข้อที่ 1 งองู ข้อที่ 2 คอควาย ข้อที่ 3 กอไก่ ข้อที่ 4 ขอไข่ ข้อที่ 5 กอไก่ ข้อที่ 6 คอควาย ข้อที่ 7 กอไก่ ข้อที่ 8 คอควาย ข้อที่ 9 งองู ข้อที่ 10 งองู เฉลยแบบทดสอบหลังเรียน 10 ข้อ ข้อที่ 1 กอไก่ ข้อที่ 2 งองู ข้อที่ 3 งองู ข้อที่ 4 กอไก่ ข้อที่ 5 ขอไข่ ข้อที่ 6 กอไก่ ข้อที่ 7 กอไก่ ข้อที่ 8 งองู ข้อที่ 9 คอควาย ข้อที่ 10 งองู
ขอบคุณสำหรับการรับชม